รีบเช็ค 10 สัญญาณเตือนที่คุณกำลังอาจจะเป็นโรคนี้พี่ปลาหนูมีคำถามมาหนูมีอาการต่อไปเนี้ย มีคนบอกคล้ายๆไทรอยด์ วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบ เราจะรู้เลยว่า 10 อาการเตือนหรือสัญญาณเตือนนั้นคุณเป็นไทรอยด์หรือไม่ แต่ก่อนอื่นอย่าลืม ติดตามพี่ปลานะในช่องทางต่างๆ ทั้ง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาแน่นอนค่ะ มี IG และ TikTok พี่ปลา .healthyfish เรามาฟังกันต่อเลย อาการนั้นมีอะไรบ้างมาฟังเลย แน่นอนเลยเพราะต่อมไทรอยด์มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมน ที่มีผลต่อการทำงานของร่างกาย ทั้งระบบไขมันในเลือด ระบบย่อยอาหาร การทำงานของกล้ามเนื้อ หรือการควบคุมอุณหภูมิร่างกาย ถ้าเกิดภาวะไทรอยด์ผิดปกติ จึงส่งผลให้เกิดอาการต่างๆ ซึ่งเป็นสัญญาณที่เตือนว่าควรเข้าพบแพทย์ และอาการต่างๆมีดังต่อไปนี้คือ ข้อที่ 1 น้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือลดลงแบบผิดปกติโอ้ต้องสังเกตเลยนะ ถ้าบางครั้งเราคิดว่าอุ้ยมันไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร เราก็ต้องดูน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงผิดปกตินั้น เกิดจากต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติก็ได้มาฟังกันเลย แน่นอนเลย เพราะไทรอยด์ฮอร์โมนมีส่วนช่วยในเรื่องระบบการเผาผลาญในร่างกาย หากเกิดภาวะไทรอยด์เป็นพิษหรือผลิตฮอร์โมนมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดการเผาผลาญมาก น้ำหนักก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ส่วนภาวะไทรอยด์ทำงานต่ำก็จะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นง่ายๆโอ้ยสองเหนื่อยง่าย ใจสั่นหัวใจเต้นเร็ว แน่นอนเลยถ้าเกิดใครทำอะไรก็เหนื่อยทำอะไรนี่ดูไม่มีแรงเลยพี่ปาหมดแรงเลย เราเริ่มสังเกตตัวเองได้เลยว่าเรามีการผิดปกติอะไร อันนี้สำคัญมากๆพี่ปลาบอกเลยหวีแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงล่ะพี่ปลาพี่ปลามีคำตอบแน่นอนมาฟังกัน อย่างที่บอกเมื่อเกิดภาวะไทรอยด์เป็นพิษ หรือต่อมไทรอยด์เป็นพิษเรียกว่าผลิตฮอร์โมนออกมามากเกินไป ฮอร์โมนจะเข้าไปเร่งหรือกระตุ้นการทำงานของอวัยวะต่างๆ เช่น หัวใจ ส่งผลให้หัวใจเต้นเร็วใจสั่นแล้วก็เหนื่อยง่าย 3 นอนไม่ค่อยหลับนอนไม่ค่อยหลับมันเป็นปัญหามากมายเลยอ้าวแล้วนอนไม่หลับตี มันเกี่ยวข้องกับไทรอยด์ยังไงดูกันเลยค่ะ แน่นอนเลย ภาวะที่ต่อมไทรอยด์ทำงานมากเกินไป ไทรอยด์ฮอร์โมนที่มีมากจะกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางทำให้รบกวนการนอนของเราได้ 4. อ่อนเพลียไม่สดชื่นง่วงตลอดเวลา แต่ต้องแยกให้ออกนะคะว่าเกิดจากการที่เราได้พักผ่อนไม่เพียงพอเล่นเกมทั้งคืนหรือเปล่าหรือมัวแต่ดูซีรีส์มันคนละประเด็นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการดังกล่าวมันเกี่ยวเนื่องกับไทรอยด์ทำงานไม่ปกติอย่างไรมาฟังกันเลยพี่ปลาอยากจะบอกว่าในขณะที่ต่อมไทรอยด์ทำงานต่ำเกิดภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมน จะส่งผลให้มีการอ่อนเพลียไม่สดชื่นง่วงตลอดเวลา รวมถึงคิดช้าเฉยชาแล้วก็ขาดสมาธิ ข้อ 5 สำหรับผู้ที่ขี้ร้อนเหงื่อออกเยอะผิดปกติ ภาวะไทรอยด์เป็นพิษจะกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญมากขึ้น จึงมักทำให้เกิดอาการเหนื่อยง่าย เหงื่อออกง่าย ไวต่อความร้อน อุณหภูมิร่างกายก็จะสูงผิดปกติ อ้าว พี่ปลา แล้วบางรายมีอาการขี้หนาว อุ้ยหนาวจังเลย แล้วรู้สึกว่ามันหนาวอย่างเงี้ยมันใช่อาการผิดปกติของต่อมไทรอยด์ไหม แน่นอนพี่ปลามีคำตอบ สำหรับรายที่หากต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนที่ควบคุมการเผาผลาญได้ไม่เพียงพอ ก็จะส่งผลให้ระบบการเผาผลาญเนี่ยทำงานช้าลง ความร้อนในร่างกายก็จะลดลง จึงมักรู้สึกหนาวตลอดเวลาไม่สามารถทนต่ออากาศเย็นได้ อ้าว 7 ผมร่วง ผมร่วง ผู้หญิงมักจะกลัวและอาการผมร่วงมากๆทำไมถึงกลัวเหรอ เอาความสวยงาม ผมมันมีผลต่อความสวยงามของเราแน่นอน แล้วเกี่ยวเนื่องกับต่อมไทรอยด์ไงมาฟังกัน แน่นอนเลย ภาวะที่ผมร่วงผิดปกติ ต่อมไทรอยด์ที่ทำงานมากผิดปกติ หรือไทรอยด์เป็นพิษ จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเส้นผม ซึ่งโดยส่วนใหญ่คนไข้ที่มาพบแพทย์เพราะการผมร่วงผิดปกตินั้นมักจะมีสาเหตุมาจากต่อมไทรอยด์เป็นพิษ 8 ตาโปนไอ้ไม่มีใครอยากตาโปนแล้วค่ะ เพราะว่าอะไรถ้าเราตาโปนโอ้โหมันเสียบุคลิกและหลายคนก็คงมองว่านี่ต้องป่วยแน่ๆต้องเป็นโรคอะไรแน่ๆและแน่นอน ภาวะตาโปนเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับภาวะต่อมไทรอยด์มาฟังกันเลยพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าในคนไข้โรคไทรอยด์เป็นพิษอาจมีอาการระคายเคืองตา น้ำตาไหลง่าย ดูคล้ายว่าตาโปน แต่จริงๆแล้ว อาจเป็นเพราะหนังตาปิดตาขาวได้น้อยกว่าปกติ และที่สำคัญถ้าเราไปเช็คเราก็จะรู้เลยว่านี่คืออาการต่อมไทรอยด์เป็นพิษ ข้อ 9 ขับถ่ายไม่ปกติ ขับถ่ายไม่ปกติ อ้าว มันเกี่ยวเนื่องอย่างไร มีคำตอบ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ภาวะไทรอยด์เป็นพิษ จะส่งผลให้ลำไส้ทำงานหนักมากขึ้น ลำไส้เคลื่อนไหวมากกว่าปกติ จึงขับถ่ายอุจจาระบ่อยกว่าปกติ ในขณะที่ภาวะไทรอยด์ต่ำ จะส่งผลตรงกันข้ามกัน คือทำให้มีอาการท้องผูก แม้ว่าจะกินผักผลไม้แล้วก็ตาม ข้อที่ 10 ประจำเดือนมาผิดปกติ ในผู้หญิงที่ยังอยู่วัยเจริญพันธุ์เราจะมีประจำเดือน เพราะนั้นต้องสังเกต อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แน่นอนเลยในผู้หญิง เมื่อมีภาวะไทรอยด์สูงกว่าปกติ หรือไทรอยด์ต่ำกว่าปกติ อาจส่งผลให้เกิดประจำเดือนขาดหรือมามากผิดปกติได้ แต่เมื่อรักษาจนฮอร์โมนไทรอยด์คงที่แล้วประจำเดือนจะเริ่มกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แน่นอนเลยพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ภาวะที่เรียกว่าสัญญาณเตือนของการทำงานของต่อมไทรอยด์นี้ เราควรรู้ศึกษาไว้ และถ้ามีข้อคำถามใดๆ ปรึกษาได้หรือเขียนคำถามในใต้คอมเมนต์นี้เลย แน่นอนถึงตอนนี้พี่ปลาอยากให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา ช่อง IG และ TikTok พี่ปลา .healthyfish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลาด้วย แล้วเรามาพบกันใหม่ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ